ทางลัดที่ง่ายสั้นและเร็วนะคะ ที่จะเปลี่ยนห้วงอารมณ์ของคุณเนี่ยนะคะ ให้เข้าสู่ห้วงอารมณ์แห่งการดึงดูดในสิ่งที่คุณต้องการนะคะนั่นก็คือการฟังเพลงนั่นเองที่ทำให้อารมณ์ของคุณรู้สึกสนุกสนานนะคะ ถ้าทุกคนได้เคยศึกษาในเรื่องของชาร์ตอารมณ์นะคะ ที่จะเป็นอารมณ์ที่อยู่ในด้านบวกที่จะทำให้คุณเนี่ย ปล่อยแรงสั่นสะเทือนนะคะ ให้ดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการเข้ามาไม่ว่าจะเป็นความรักการงานความสัมพันธ์หรืออะไรก็ตาม ที่จะทำให้มันเกิดสถานการณ์ดีขึ้นกับคุณเนี่ยคุณจะต้องอยู่ในอารมณ์ที่อยู่ด้านบนก่อนด้านบวกนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยศึกษาเรื่องนี้ก็ลองเข้าไป search ใน Google นะคะ เกี่ยวกับสเกลอารมณ์ก็ได้นะคะ ทีนี้เทคนิคที่จะทำให้เราอยู่ในอารมณ์ด้านบวกได้แบบรวดเร็วนะคะ ก็อาจจะมีหลายวิธี แต่ว่าที่เป็นทางลัดและก็shortcut ที่จะทำให้คุณมีอารมณ์ด้านบวก แล้วก็ส่งแรงสั่นสะเทือนได้เร็วที่สุดก็คือ การฟังเพลงที่อยู่ในอารมณ์ด้านบวก เช่นทำให้คุณรู้สึกอารมณ์ดีสนุกสนานอะไรเงี้ยนะคะ เพลงที่ มันสามารถจูนได้รวดเร็วนะคะ เช่นเพลงโมซาร์ทนะคะ เพลงแคนนอนนะคะ เพลงเกี่ยวกับเพลงคลาสสิกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองไปฟังกันดูได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องของงานวิจัยนะคะ บางทีเนี่ยคนที่อยากจะต้องการความสงบนะคะ ความ ปิติสุขอะไรอย่างเงี้ย บางคนอาจจะต้องนั่งสมาธิใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้มีงานวิจัยมาแล้วว่าขนาดการนั่งสมาธิเนี่ยก็ต้องใช้ระยะเวลาถึง 30 นาที แต่ว่าการฟังเพลงเนี่ยนะคะ คุณสามารถ ฟังแค่ 3 นาทีเท่านั้น แล้วคุณสามารถเปลี่ยนห้วงอารมณ์นะคะ ให้เข้าสู่ คลื่นนะคะ ที่คุณต้องการได้อย่างรวดเร็วนะคะ ก็คือนี่แหละนะคะ เทคนิคที่สั้นและรวดเร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะเปลี่ยนอารมณ์เวลาที่คุณมีความหงุดหงิดกังวลใจหรืออะไรก็ตามเนี่ย คุณแค่เปิดเพลงนะคะ เพลงที่จะทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายนะคะ เพลงที่ทำให้คุณรู้สึกอารมณ์กลับมาดีขึ้นและนั่นแหละค่ะมันจะเปลี่ยนคลื่น vibration เปลี่ยนแรงสั่นสะเทือนและสุดท้ายนะคะ มันจะเป็นคลื่นที่ดึงดูดนะคะ สิ่งที่ดีเข้ามานะคะ เพราะว่าพอคุณอารมณ์เย็นลง ความคิดคุณก็เปลี่ยน การกระทำคุณก็เปลี่ยนนะคะคำพูดอะไรของคุณก็เปลี่ยนแล้วสุดท้ายมันก็เริ่มเกิดเป็น ผลกระทบนะคะ ไปสู่คนภายนอกนะคะ ก็เกิดเป็นแรงสะท้อนกลับมาหาเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเริ่มจากตัวเราก่อนนะคะ เปลี่ยนห้วงอารมณ์ของเรานะคะ เทคนิคที่สั้นและง่ายก็คือการฟังเพลงนั่นเองนะคะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนอารมณ์ตัวเองง่ายๆนะคะ ก็ไปหาฟังเพลงดีๆนะคะ เพลงคลาสสิกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ